มาแล้วครับสำหรับการอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์เต่าซ่าส์มหาปะลัย อี พี ที่ เก้า นี้ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการปรับแต่งช่วงล่างนะครับ setup ใหม่ทั้งหมดจัด fitment ของทรงล้อและ body เรียบร้อย ตอนนี้นะครับเราจะเคลื่อนย้ายไปยังสถานีถัดไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้ครับ เริ่มงานภายในกันนะครับนี่ผ้าเรามาแล้ว อันนี้ยุทธ
เอาลาย จับลายให้
เผื่อให้ให้ เนี่ยไอ้นี่มันจะลง ลงกลางเนี่ย แต่อันนี้อันนี้ผ้ามันสำหรับหุ้มเบาะเลยรู้สึก
ใช่ ซับมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขีดขีดลายให้ได้ไหมยูสุด
ได้ได้ได้คือว่าเราก็จะดูให้เวลาตัดก็ตัด เอาเป็นหน้าใช่ป่ะขอบ
ขอบครับ
ขอบหมออยากได้ไง ขอบต้องเป็นผ้าไหมหรือเป็นหนัง
เป็นขอบหนังที่สุดแต่ผมจะเอาเอาเอากลางมันใช่
หน้า
นี่ ที่เราอยากได้ เป็นประมาณนี้ มันอยู่
กลาง
แต่อันเนี้ยที่สุดผมว่ามันเตี้ยไปหน่อย เดี๋ยว
ว่า
นี่นี่เดี๋ยวผมขีดมาให้
อ๋อ ได้
เนี่ย ที่สุด ผมผมอยากได้แบบ อันนี้ให้มันเข้าเนี่ย
ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะประมาณนิ้วนึง อ่ะขีดไว้แล้วกันเดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยว
ได้ฮะ เตี้ยไปหน่อย
อืมของมันไหนนะของมันออกคล้ายๆแลคโคโลอ่ะ
อ๋อ เราไม่ต้องเหมือนมาก็ได้เยอะสุด
มันขึ้นไปสูงคล้ายแลคโคโล
เนี่ยมันขึ้นสูง
ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ที่เหลือช่างอาจจะมีสโลว์
ไอ้สุดตัดตัดครึ่งนี้ก็ได้นะอย่างเงี้ย
ก็ได้
จะมีลายเย็บใช่ป่ะ
ต่อใช่ไหม
ใช่ป่ะ หรือว่าเราแผ่นเดียวได้ครับ
แผ่นเดียวดีกว่ามั้งเพราะว่าต่อเลยจะมีปัญหาเพราะผ้าเป็นอย่างนี้ด้วยไง ผ้าเป็นลายเดี๋ยวดูให้แล้วกัน
เนี่ยไอ้สุดผมอ่ะ
เพราะถ้าต่อตัดต่อต้องต่อให้ดีแม่งเดี๋ยวไม่เหมือนกัน เพราะลายไงเพราะต้องสองอัน
นี่ อ๋อโอเค
เข้าใจป่ะ เพราะเรามอง
เนี่ยนี่สุดแต่ผมไม่ได้อยากได้อย่างเงี้ย ผมอยากได้อย่างเงี้ย
ได้เข้าใจ เมื่อกี้ทรงมันอย่างนี้ใช่ป่ะตรงตรงขึ้นไป
เนี่ย
อืมมันเหมือนมันกิ้งลงไปหน่อยด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวต้องดูรูปเนี่ย
ใช่ใช่
หรือเอาเอาให้ตรงนี้เป็นตรงไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ฮะ
เอออาจจะมีมันต่อตรงนี้แหละ มันต่อนี้จะดูดี อันนี้คือเป็นจุดดึงหมอแต่จุดดึงเบาะข้างในเนี่ยฟองน้ำจะมีจุดจุดดึงอยู่ จะดึงแค่นี้ก็ได้จะดึงนี้ใช่ไหมหรือว่า
ได้หมด
ครับดึงให้ดึงให้ดีกว่า ดูตรงไป
เนี่ย อยากให้มันเป็นเอาลายนี้เข้าไป
หน้าลาย หน้าลายใช่ไหม
ใช่
หน้าลาย
แล้วก็ไอเนี่ยผมเอาตะเข็บคู่ด้ายแดง เปลี่ยนเป็นตะเข็บคู่ด้ายแดงหมดเลย
เก็บคู่ด้ายแดงใช่ป่ะ
ใช่ ตะเข็บคู่เอาด้ายแดง
ด้ายแดง
เย็บ
แต่ตรงนี้
อันนี้อันนี้ก็ต้อง
ตรงนี้อันนี้ผ้าใช่ป่ะ
อันนี้ผ้าอันนี้หนัง
อันนี้หนังนะอ๋อ หนัง
โอเค
เทียมดำ
ใช่ฮะหนังเทียมดำ
ได้
เก็บคู่ได้แดงมีก็คู่นี้ประคมไม่ต้องนะคือผมทำมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวทำความสะอาด
แล้วก็จะทำความสะอาด ทำสะอาดที่บอก
เนี่ยที่บอกประมาณนี้
อ่าแล้วแผงประตูหมอยังไงนะ
แผงประตูเนี่ย
มีแพทเทิร์นอยู่ป่ะ
มีฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
เราผ้านี่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวแผงประตูมันอยู่อันนู้น เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปหยิบก่อน จริงๆแผงประตูเนี่ย เดี๋ยวกล้องมุดมาทางนี้เลยก็ได้นะ
อันเนี้ยอันนี้ด้านขวาป่ะ
ฮะอันนี้อันนี้ถูกแล้ว
นี่ถูกแล้ว
โอ้ยโอ้ดูแล้วงงว่า
เฮ้ย อ๋อด้านนี้ด้านนี้พี่จี
ไหนขวาไหนซ้าย
อันนี้อันนี้
เอออันนี้
ที่สุดมันสามารถเย็บแบบ ผมผมอยากได้
เอาต้องเอาลายใส่อ่ะแน่ใช่ป่ะ ต้องมีผ้าลายอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
แต่ตัวเนี้ยเราตีตรงนี้ไว้แล้วนี่เนี่ย มันจะต้องแล้วหมออยากได้ทรงแบบไหน
ผมว่าทีแรกอะผมว่าอยากได้อย่างนี้
จริงๆทรงมันจะต้องเข้าไปในนี้
อยากได้ผ้า
ทรงของผ้า
ใช่
อ่านี่ขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้ต้องต่อ นี่ก็เป็นหนังไปเลย
ใช่อยากได้ผ้าแค่เนี้ย
ได้มันต้องมีอ่ะเพราะมันจะเป็นเซตกันกับบอก
หรือหรือถ้ามันจะง่ายกว่านั้น หรือถ้ามันจะง่ายกว่านั้นเรา โอ้ยมันดูเรียบไปนะ
ไม่สวยไม่ได้ตรงนี้มันโค้งอยู่ อ่าไม่เป็นไรอันนี้เป็นผ้าใช่ป่ะอันนี้เป็นหนัง
อ่าเนี่ย
แต่คือหลักๆเป็นอย่างนี้ตอนนี้จะต้องเอาอะไรไหมล่ะ หรือไม่ต้องก็เดี๋ยวเราก็ดูก่อนเวลานั้นแต่หนังมันก็ไม่มีอะไร แต่เราหลักๆต้องการผ้า
เดี๋ยวอันนี้ยิบสุด
จัดการ
ทำคิ้วมาให้เส้นหนึ่งเดี๋ยวผมทำมาให้
หรือหรือ อ๋อเออถ้างั้นก็เป็นหนังไปนั่นไปเลยเพราะว่าคิ้วมันดูดีกว่าถ้าต่อมันไม่ได้ตะเข็บมันหนา
อืม เนี่ยคิ้ว
เออถ้ามีคิ้วเป็นแบบบอลบอลเป็นอะไรเงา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 อย่างนั้นก็ดี
คิ้วมา
แล้วเราไม่ต้องอะไรนี่ก็เป็นหนังไปเนี่ย
อันนี้เป็นหนัง ใส่รอนไม่รู้ใส่รอนก็ไม่น่าสวยนะที่สุดนะ
ใช่
ผมว่าให้มันดูเรียบดีกว่า
แล้วก็มีเออแผงประตู
นี่ฮะประมาณนี้ ฮะเดี๋ยวได้เดินเรื่องกันต่อ งานภายใน รอไอ้นี่ตั้งนานเนี่ยสั่งจากเมืองจีน
รอผ้านี่เหรอ
ใช่
คล้ายๆพวกอังกฤษเลยวะ
ดูดูสกอตเนี่ยสกอต
เออสกอตอังกฤษ
สกอตอังกฤษ
คล้ายๆอังกฤษคล้ายๆ ก็ต้องเข้ากันไงของอย่าง
ผมผมเอา
เอาแค่เอาแค่ว่าหน้าแถวนี้นะ
ใช่ฮะ
เรียก
อยากให้มัน
ไป ตามมันใหญ่นะเดี๋ยวผมต้องเวลาช่างเขาทำเดี๋ยวต้องมาเอาไป
อ่าจิ้มเลยนะ
อะไรก็ได้แล้วนี้ก็ต้องเก็บแค่นี้พอไอ้แถบแดงอ่ะหลังมันเฉยก็ได้ผ้ากิ้งลงไปเลย
จริง
ผ้าผ้าผ้าลงไป แล้วเช้านี่บ่ายๆฝนมาแล้ว แต่เก็บที่หมอบอกอ่ะเก็บ
อ่าใช่ใช่
ตะเข็บแดง คู่
มาครับเสร็จแล้ว เปิดเผยโชว์ให้ดู เป็นไงเป็นไง นี่ หล่อไหมครับ ไอเนี่ยจินตนาการ แรงบันดาลใจเรานะมาจาก Volkswagen Golf นะครับน่าจะเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เอ่อ เป็นเป็นกอล์ฟตัววินเทจนะครับเนี่ยเราจะมีมีการเย็บเบาะประมาณเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาผสมผสานกับเจ้าตัว New Beetle นะครับแล้วก็เย็บให้เป็นด้ายคู่แบบนี้ นะครับเราจะสั่งผ้าลายสก๊อตมาแต่ผ้าลายสก๊อตเนี่ยเราคงไม่เอาไว้ริมนะเพราะว่าอยากให้ตามันสะดุด แค่เบาะคู่นี้พอละนะครับเนี่ยแล้วเวลานั่งก็ นะ รอรอ นี่ครับแต่หมอนที่เป็นรูนะก็เย็บให้มันเต็มนะครับนี่ และเรียบร้อย ชอบ เดี๋ยวเหลือทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะขอเก็บงานตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราใส่ผ้าคล้ายๆแคนทาร่า ไปเดี๋ยวพาไปดูแผงประตูว่าเอาไงดี นี่ นี่ครับ ประตู สรุปแล้วเอานี่นะ ผม ไปลอง ดูแบบมาแล้วที่สุด ตอนแรกว่าจะปั๊มลายนู่นนี่นั่น ไม่เอาแล้วที่สุด เอาเป็นอย่างนี้เลย เรียบ เรียบเลย
เรียบเลย
แล้วอันนี้มันจะเป็นตัวมือดึงใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ถ้ามันจะมีขอบ
ก็เป็นดำหมด
ที่เป็นรอยต่ออ่ะจะเป็นดำหมดได้เลย แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่าขออีกชิ้นหนึ่งนั่น กระดาษเมื่อกี้ผม อันนี้ครับ นี่เนี่ยเอากระดาษความหนาประมาณนี้ กระดาษ เติมอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้นี่ นะครับ แล้วก็ใส่แผ่นขอบหนาบางๆ เนี่ยให้ความหนามันอยู่ประมาณเนี้ย เป็นอีกชิ้น
เป็นชิ้นหนึ่ง
แล้วก็เหลาโค้ง
เก็บ
เก็บแล้วก็เดี๋ยวชิ้นเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวมันมีลำโพงใช่ป่ะครับที่สุด
อืม
เดี๋ยวผมไปทำคิ้วโครเมียมเอง เดี๋ยวผมทำโครเมียมวิ่งแค่นี้ เส้นเดียวแล้วเอาให้อยู่เลยพอเลย
ใช่
ผมตอนแรกอ่ะกะว่าจะใส่ลาย แบบนี้แบบนี้เนี่ยแต่เราดูแล้วมัน มันไม่มินิมอลที่สุดมันจะดูเดี๋ยวมันดูรกไป บางอย่างอ่ะของงานภายในนะครับ
ใช่
เยอะเกินไปมันก็รกแล้วก็บังสายตาเราเราต้องพยายามคิดว่าเราอยากให้ตรงไหนมันเด่นอย่างคันเนี้ยเราอยากให้ผ้าลายสก๊อตกับตัวเบาะนั่งมันเด่นเพราะฉะนั้นอย่าเอาสิ่งอื่นไปบังสายตานะครับให้มันน้อยเข้าไว้แล้วก็ไปใส่ลูกเล่นเอา
ได้เรียบร้อย
อ่ะได้ครับเดี๋ยวฝากกันสุดเหลือนี้งานหนึ่งเฮ้ยอันนี้จะสุดผมชอบเลยเนี่ย อย่างนี้ไปนี่อันนี้ได้ตามสเปคเลย โอ้นั่งแล้วแน่นด้วยครับอ๋อยิ่งนี่จะสุดเหลานี่เพิ่มใช่ไหม โอเคนั่ง อ่ะ
เราต้องทำ pattern ขึ้นมา
เดี๋ยวไปดูความสวยงามกัน ได้
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม